พามาเบิ่งกำแพงบ้านเพื่อนบ้าน ดู ดู ผลกระทบจากลูกเห็บเมื่อวาน เบิ่งดู ดูสิ ผนังบ้านเพื่อนบ้าน เต็มๆ คือมันมาทางนี้ล่ะ นั่นก็บ้าน Wi มันมาด้านนี้เต็มๆ โอ้ ปานนั่นโยนนั่นก้อนหิน ปานโยนก้อนหินใส่ โอ้ รุนแรงคักอยู่ คิดเบิ่ง ผนังกำแพงบ้านดู ลูกพรุนร่วงเต็มเลย รถข้างบ้าน หน้าตงหน้าต่าง บ่มีเค้าเด้ บ่มีเค้าลมเค้าฝนเด้ แบบมันก็ลงแบบ ลงแต่ลูกเห็บล้วนๆ เลย <sighs>